ว่าโอ โอเอหรือโออา โอเอหรือว่าโอ
ตั้งนะโมตัสสะวาระสาม นำธูปเทียนชวาลาสง่างาม ขอทำความสักการะ แด่พระองค์ คือพระพุทธและพระธรรมผู้ล้ำเลิศ แสนประเสริฐไปด้วยบุญ คุณพระสงฆ์ พระรัตนตรัยที่ดีงามตั้งสามองค์ ช่วยดำรงมาคุ้มครอง ปองโพยภัย ไว้รำเงาสวกาคุณพระพุทธ ที่สูงสุดเหนือยิ่ง กว่าสิ่งไหน รำประธรรมที่สวยสุดดุจรำใส แพ้กิ่งใบมาปกคลุม คุมกายา ไว้รำเงาสวกาคุณพระสงฆ์ ทั้งสามองค์มาคุ้มกล่าวเฝ้ารักษา ขอพระรัตนตรัยทั้งสามองค์ทรงเมตตา ช่วยนำพาหนังตะลุง ให้รุ่งเรือง นั่งลงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศทาง นั่งลงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศทาง เทวดาฟ้าดิน ในถิ่นฐาน ธรณีภูมิเจ้าที่ภายในงาน นมัสการวันทา บูชาไป ไหว้พระบิดรพระมารดาของข้าพเจ้า ลูกก้มกล่าวไหว้เวียน ก้มเสียนใจ ครูหมอนั่งทั้งหลายย่อไว้ไป คำไรไรตำนาน เชิญให้มา ตานักทองตากรทองสองคู่เท้า นำเรื่องราวมาเผยแพร่ แน่นักหนา ตามประวัติคนแก่เฒ่าเล่ากันมา ทั้งสองตาได้พบเห็น ความเป็นไป ว่ายังกุเลที่ชาวชวามาเผยแพร่ ตานี้แหละในนำพา มาปลาใส พัทลุงบ้านควนพลาวลาวกันไป ในสมัยมีโรงช้าง เขาอ้างกัน ตาเดินทางนำช้างมาหยุดพัก จึงเอาลักลำช้างมาสร้างสรรค์ สมัยก่อนลักลำช้างก็อ้างกัน จนทุกวันก็ยังมี ที่เมืองลุง อนุสรณ์สถานอยู่ที่บ้านควนมะพร้าว เป็นเรื่องราวที่ประจักษ์ ของลักลุง คนมากมายมีตายายไฟนั่งลุง ต่างก็มุ่งไปกราบไหว้ ได้บูชา ไหว้เจ้าภาพกราบเจ้างานทานเสียด้วย ที่ท่านช่วยโทรศัพท์ไปรับหา น้ำข้างพรมใจลมหวนควรเวลา เชิญวงศาหาที่นั่ง ฟังนิทาน
ครับก็ขอกราบผมสถานท่านเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ ครับ พระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ ครับเรียนบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีบรรดาสมาชิกเครือข่ายคนรักหนังตะลุงจังหวัดพัทลุง ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านวาทิตไพศาลสิ้น นายกเทศบาลเมืองจังพัทลุง นะครับที่ได้สนับสนุน เงินในการแสดงหนังคืนนี้เป็นเงิน 10,000 บาทถ้วน นะครับ ก็ขอให้ท่านนายกจง มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับได้เป็นนายกทุกสมัยที่ลง ขอบคุณท่านอาจารย์เปียม เนบบัวอาจารย์เปียมจอมตลกปูนปานนะครับคืนนี้สนับสนุนเครื่องดื่มมา1 ลัง1 โล ครับขอบคุณท่านอาจารย์วิเชียรนะครับ สนับสนุนกาแฟนะครับจะล่าม ขอบคุณเพื่อนอ้วนนะครับพิปัดคุณจันทร์นะครับหรือโซโตอ้วน ได้ติดต่อประสานงานเต้นกระโตเกาอีมาอำนวยความสะดวกในคืนนี้นะครับขอบคุณ พี่น้องชุมชนนาเข้านะครับเตียวเต้นโตเกาอีมาให้ บรรดาสมาชิก พ่อแม่พี่น้องแต่ผู้มีเกียรติได้นั่งกันแต่งกันสุขสบายนะครับ เรากันไว้ก่อนเพื่อพ้นยีมาเพื่อควายตก นะครับ ครับพี่น้องครับ โดยความเป็นประเทศไทยนี่ครับ ตั้งแต่สมัยไหนมานะครับตั้งแต่กรุง สุโขทัยอยุธยาธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงทุกวันนี้ นะครับ ทุกครั้งทุกคราวนะครับเรา คาดเสียไม่ได้ก็คือพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็น สถาบันที่เราเคารพเทิดทูนบูชา และเป็นสถาบันที่มีความสำคัญสำหรับพี่น้องชาวไทย ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเป็นที่ยอมรับของชนทั่วโลก นะครับต่างประเทศต่างยอมรับ พระมหากษัตริย์ของเมืองไทยนั้นนะครับ เป็นผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถ เป็นผู้ซึ่งมีคุณธรรม นะครับ ดูแลกระจัดทุกบำรุงทุกข์ให้เล่าอาณาประชารัฐนะครับมีความทุกข์กันทุกย่อมยา นะครับ ตราบใดที่ประสบนิกรหรือประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะจากเรื่องไรเรื่องธรรมชาติฝนตกฟ้ารอง นะครับสภาวะเศรษฐกิจสภาวะจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือแม้แต่สภาวะการเมือง นะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ผู้ซึ่งแก้ปัญหาดูแลประชาชน ให้ได้รับความ อยู่เย็นเป็นสุขกันมาตลอดนะครับ ถ้าเราย้อนหลังไปในสมัย ก่อนจากนี้นะครับถึงเป็นประวัติของชาติไทย นะครับ สมัยสุโขทัยนะครับ พอคุณรามคำแหงมหาราช นะครับ ได้ทรง คิดอักษรขึ้นมาเพื่อให้คนไทยนี้ได้มีถึงทุกวันนี้นะครับจึงถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์นี่ครับ เราก็มาคงจะไม่รู้ใช้ภาษาไรกันคงจะไม่รู้เขียนอักษรไรกันนะครับถัดนั้นมาจะไม่กรุงศรีอยุธยานะครับ แม้เราจะเสียเมืองกรุงแม้เราจะเสีย ความ อิสระ สูญเสียเสรีภาพนะครับแต่พระมหากษัตริย์นะครับ ทรงเป็นจอมทัพไทย นะครับ ด้วยความเป็นพระมหากษัตริย์นะครับไม่ใช่จะทุกข์สบายเหมือนคนทั่วไปนะครับต้องฝึกฝนทางการ เรียนรู้การเป็นทหารเรียนรู้ถึงการรบเรียนรู้ถึงวิชาความ สามารถต่างๆนะครับ ต้องเสียสละทางวรกายนะครับทางพระวรกายทางความรู้ความคิดเสียสละทางทรัพย์ นะครับพี่น้องสังเกตเห็นไหมครับน้ำท่วมแต่ละที่พระมหากษัตริย์โดยเฉพาะทุกวันนี้ นะครับ รัชกาลที่10ของเรานะครับเรียกง่ายๆว่าพระองค์ก็ทรงดูแลประชาชน นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของศาสนานะครับพระองค์ก็เป็นศาสนูปถัมภกนะครับ ให้การดูแลสนับสนุนทุกศาสนานะครับแม้พระองค์จะนับถือศาสนาพุทธนะครับแต่ศาสนาอื่นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูนะครับพระองค์ก็ทรงให้การสนับสนุนนะครับทางด้านการศึกษานะครับพระองค์ก็ ให้การสนับสนุน ให้ทุกโรงเรียน หรือบางโรงเรียนนะครับที่ด้อยโอกาสได้มีอุปกรณ์การเรียนการศึกษา เพื่อที่จะให้ นักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับที่ลำบากยากไร้นะครับไร้อุปกรณ์ทางการศึกษาเรียนไม่ทันเพื่อนไม่เรียนไม่ทันคนในเมืองนะครับพระองค์ก็สละ ราชสมบัติส่วนพระองค์นะครับ สร้างโรงเรียนประยุกต์ประราชให้ได้ขึ้นมาไล่ๆโรงนะครับตั้งแต่โรงพยาบาลประยุกต์ประราชนะครับเพื่อ ดูแลรักษาพี่น้องที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลนะครับไม่มีอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์ การบุคลากรทางการแพทย์พระองค์ก็ ทรงสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ครับทีนี้วันนี้ครับพี่น้องครับ ถือเป็นวันคลายวันประสูตินะครับเป็น วโรกาสวันคลายวันจะเริ่มพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรนะครับมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งบรรจบครบวันนี้70 พรรษานะครับ ถึงเป็นมิ่งขวัญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับ บรรดาหนังตะลุงลูกโขประชาชนนะครับต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ เราเครือข่ายคนรักหนังตะลุงจังหวัดพัทลุงนะครับก็จึงได้ร่วมพลแสดงหนังตะลุงกันในคืนนี้ นะครับเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้น